إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนอื่นกับผมต้องขอวะซียะห์ตัวกระผมและพี่น้อง ให้มีความตักวา ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นเสบียงที่ดีที่สุดที่เรานำไปใช้ในวันโลกหน้า พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย คุตบะห์วันนี้ก็จะนำพี่น้องมาทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องของซะกาตุลฟิตร นะครับคำว่าอัลฟิตรมันจะตรงกันข้ามกับคำว่าอัสซิยาม นะครับ อัสซอมุหรืออัสซิยามแปลว่าการถือศีลอด อัลฟิตรก็คือการหยุด การละ จากการถือศีลอด นะครับ คือเป็นคำตรงกันข้ามอัสซิยามถือบวชอัลฟิตรหยุดถือ นะครับหยุดถือบวชก็เรียกอัลฟิตร นะ อย่างภาษาอาหรับคำว่า คนคนหนึ่งยาซูมุเยามันวายุฟติรุเยามัน เหมือนกันนบีดาวูด นะครับอะลัยฮิสสลามถือบวชยาซูมุเยามันถือบวชหนึ่งวัน วายัฟตุรุ เยามัน แล้วก็ไม่ถือบวช อีกวันนึงก็คือถือบวชวันเว้นวัน นะก็คือคำว่าอัลฟิตรอัลฟิตร ฟาตอรอนอัลฟิตรแปลว่าหยุดบวช ทีนี้ซะกาตุลฟิตรี ซะกาตเนื่องจากหยุดบวช นะครับ เนื่องจากเราหยุดจากการถือศีลอด นะก็เลย ซะกาตนี้มันเนื่องในโอกาสนี้ นะเนื่องในโอกาสนี้ก็เลยเป็น ซะกาตก็เรียกว่า เป็นซะกาตุลฟิตร ทีนี้ ท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ได้รายงานหะดีษว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าท่านได้บอกว่าฟารฎอรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะกาตัลฟิตรี ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอิบนุอุมัรได้บอกว่าท่านรอซูลได้วางฟัรดู ได้วางบัญญัติฟัรดูการ จ่ายซะกาตุลฟิตร ซออัน มินัตตัมร หนึ่งซอ จาก อินทผลัม เอาซออัน มินชะอีรหรือหนึ่งซอ จาก ชะอีร จากข้าวสาลี อาลัลฮุรรีอาลัลอับดีวัลฮุรรี ได้วางฟัดดูเหนือใครฟัดดูแก่ผู้ที่เป็นทาส ฟัดดูเหนือผู้ที่เป็นอิสรภาพผู้ที่เป็นไทยผู้ที่เป็นทาสและผู้ที่เป็นไทยหมายถึงผู้ที่เป็นอิสรภาพ ไม่ใช่ทาส วัซะกะรีวัลอุนซา ผู้ชายและผู้หญิง อัสซอกีร วัลกะบีรเด็ก และผู้ใหญ่ มินันมุสลิมีน จากหมู่มวลมุสลิม วะอามรอบิฮาอัน ตุอัดดียะ กับละคุรูยินนัสอิลัสศอลาห์และท่านก็ได้ใช้ให้จ่ายซะกาตนั้น ก่อน ที่ผู้คนจะออกไปละหมาดหมายถึงละหมาดอีดินฟิตรี ทีนี้ของที่ท่านให้จ่ายนั้นก็คือ ในหะดีษนี้บอกอยู่สองอย่างก็คือ ลูกตะมัรลูกอินทผลัมกับข้าวสาลีซึ่ง นักวิชาการก็บอกว่าเป็นอาหาร ของคนพื้นเมืองณวันนั้น นะ ซอหนึ่งซอ หนึ่งซอก็คือมาจากเครื่องตวงมาตรฐานในยุคนั้น เท่ากับ4มุด1มุดก็คือเท่ากับ1กอบ เอาฝ่ามือสองข้างมารวมเข้าด้วยกันเป็นกอบ ของคนปานกลางคนที่ไม่กอบไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก เอากอบของคนปานกลาง เข้ามาทำเป็นมาตราตวง โดยเป็นมาตรฐาน1ซอเขาจะรู้เลยว่าจำนวนเท่านั้น นะเหมือนกับ1ลิตรบ้านเราเราก็รู้ว่า1ลิตรก็คือเท่านั้นถ้าตวงแล้ว1ลิตรก็คือจะเท่ากันหมด ของเขาตวง1มุด นะ1มุดนี่น้อยกว่า1ลิตร นะครับ น้อยกว่า1ลิตร แล้วก็จะตวงเท่าๆกัน ใช้มาตราตวงไม่ใช่ชั่ง นะครับ ใช้การตวงไม่ใช่ใช้การชั่ง เอาแล้วทำไมในยุคนี้เขาชั่งเป็นกิโล หมายความว่าไปเทียบ จากการตวง เวลาจะถามน้ำหนักของข้าวชนิดหนึ่ง ว่าออกซะกาตุลฟิตรในจำนวนเท่าไหร่จำนวน2กิโล8 3กิโล 2.5 กิโล2กิโลครึ่ง ต้องไปดูชนิดสิ่งที่เราตวงด้วยถ้าเราตวงอินทผลัม ตวงอินทผลัมหนึ่งซอก็อาจจะได้น้ำหนักเยอะ ถ้าเราตวงข้าวบ้านเราเนี่ย ข้าวสาร1ข้าวสาร1ลิตรเวลาเราไปชั่งน้ำหนักเนี่ยแต่ละชนิดของข้าวสารเนี่ยจะไม่เท่ากันเอามาตวงแล้วได้ไม่เท่ากันแต่น้ำหนักเท่ากัน เข้าใจนะการตีมาตรฐานของการชั่ง นั้นในซะกาตุลฟิตรเนี่ย จะไม่ใช่มาตรฐาน ที่นำมาใช้ มาตรฐานที่นำมาใช้ก็คือการตวงแต่เพื่อให้เกิดความสะดวกนักวิชาการเขาก็เลย เอาการชั่งเนี่ยมาแทนการตวงโดยเฉลี่ยน้ำหนักให้ ได้เท่ากับการตวง หรือจะบวกเพิ่มไปนิดๆเพื่อไม่ให้มันขาดแต่ให้เราเข้าใจหลักเดิมนบีใช้ให้เราตวง นะครับให้เราตวง1ซอ นะครับ คืออาหารชนิดนั้นจะมีน้ำหนักเยอะน้ำหนักน้อยไม่เกี่ยวใช้การตวงนี่คือเป็นก็เรียกเป็นความเร้นลับของซะกาตนี้ นะ ราคาก็อาจจะไม่เท่ากัน ไม่ได้ดูที่ราคา นะครับไม่ได้ดูที่น้ำหนักไม่ได้ดูที่ราคา ราคาข้าวสาลีกับราคาอินทผลัมอินทผลัมแต่ละชนิดก็ราคาไม่เท่ากัน ให้เราตวงอินทผลัมชนิดไหนก็ได้ เมื่อบ้านเราอาหารของบ้านเราก็คือข้าวสาร ที่เป็นอาหารพื้นเมือง ที่คนที่นั่นเขากินกัน เราก็ตวงจากอาหารของคนพื้นเมือง ราคาอาจจะไม่เท่ากัน อันนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นหลักก็คือให้ได้หนึ่งซอนบีบอกซออัน มินัตตัมริ เอาซออันมินัชชะอีร อันนี้ก็คือให้เราเข้าใจนะครับว่า ซะกาตุลฟิตรนั้น ใช้การตวง เป็นเกณฑ์นะครับถ้าหากว่าเราไม่มีกิโล เนี่ยสมมุติว่าเราหาอะไรไม่ได้แล้วเราก็ใช้กรอบของคนที่ สักใหญ่ๆนิดนึง นะ ก็กรอบไป4กรอบ นะสมมติว่าช่วงฉุกเฉินแล้วหากิโลไม่ได้แล้ว นะใช้กรอบเพราะว่ามาตรฐานคนไทยนี่อาจจะเล็ก นะครับกรอบอาจจะเล็กกว่าอาหรับก็หาคนไทยที่ตัวใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ใช้กรอบของคนนั้น กรอบไป4กรอบแล้วก็เอาไปจ่ายได้เลย นะครับเผื่อว่าเกิดเหตุฉุกเฉิน หาตาชั่งไม่เจอ นะครับถือว่าใช้ได้นะครับนั่นก็คือเพราะท่านนบีให้ตวง นะครับ แล้วก็กำหนดให้ใครบ้าง กำหนดให้ใครบ้าง นะวาฟัดดูให้แก่ อัลอาบดีทาสตอนนี้พูดถึงทาสเราไม่รู้จักเพราะไม่มีทาส อัลฮุร ฮุรก็คือคนที่ไม่ใช่ทาสคนที่เป็นอิสรภาพที่ไม่ใช่ทาส ก็คือพวกเราทั้งหมด อะไรวัซกริวัดอุนซาผู้ชาย ผู้หญิง ทุกคนเลย เด็กอัลซอกีรวัลคบีร เด็ก ผู้ใหญ่ ทุกคนที่เป็นมนุษย์ นะครับมีนั่นมุสลิมีนแต่ต้องเป็นมุสลิมถ้าเราอยู่บ้านเรา มีคนที่อยู่ในการอุปการะของเรามีคนต่างศาสนาอยู่ด้วย คนต่างศาสนานั้นเราไม่ต้องออกให้ถ้าเป็นมุสลิมคนที่อยู่ภายใต้การอุปการะของเราเราต้องออกให้หมดเลย ที่เป็นมุสลิม จะเป็นเด็กเล็กเด็กเพิ่งคลอด นะเด็กอยู่ในท้องยังไม่ต้องแต่ว่าถ้าคลอดมายังติดเดือนรอมฎอน ติดเดือนรอมฎอนก็คือคลอดตอนไหน ก่อนดวงอาทิตย์ตกดินของวันสุดท้าย นะก่อนถึงเวลามักริบของวันสุดท้ายถ้าคลอดออกมาตอนนั้นก็ต้องจ่ายซะกาตุลฟิตร นะครับ เป็นและก็ ซะกาตนี้ จำเป็นแก่ทุกคนที่ มีอาหาร เหลือเพียงพอที่จะกินในคืนของวันอีดค่ำดูเดือน และก็เช้าของวันอีดสมมติว่าดูเดือนและเห็นเดือน มีอาหารกินในคืนนั้นแล้วก็มีอาหารกินในเช้า หลังซุโบฮ์ และหลังจากนั้นมีเหลือ ไม่เงินก็ไม่มีแล้วทรัพย์สินอื่นก็มีไม่มีแล้วมีข้าวสารเหลือจากมื้อเช้าของวันอีด เป็นคนจนไม่มีอะไรแล้วจะเก็บข้าวนั้นไว้กินมื้อเที่ยงไม่ได้ต้องออกซะกาตซะกาตุลฟิตร คือจำกัดความรวยของซะกาตนี้ไว้เป็นเกณฑ์มาตรฐานที่ต่ำมาก เป็นคนจนที่ไม่มีอะไรเลยมีข้าวสารอยู่ หนึ่งครึ่งกระสอบ แล้วก็หุงกินในคืนนั้น และเก็บไว้หุงกินในตอนเช้าเหลือจากนั้น เอามาดูเป็นรายหัวเลยคนละหนึ่งซอหนึ่งซอหนึ่งซอ ถ้าพอไม่ทุกคนข้าวสารหมดเงินซื้อก็ไม่มีอะไรไม่มีก็ออกเท่าที่มี คนที่ไม่มีก็ถือว่าตกไปเพราะว่าไม่มีความสามารถแล้ว ให้เข้าใจนะครับ นะเป็นมาตรฐานของความรวยที่ตั้งเกณฑ์ไว้ต่ำมาก คนมีอาหารกินมื้อกลางคืนนั้นกับมื้อเช้าเหลือจากนั้นถือว่ารวยหมดเลยถือว่าเป็นคนรวยกับซะกาตนี้ วาญิบทุกคนจะต้องออกซะกาตถ้าไม่ออกซะกาตถือว่า มีความผิด นะครับฉะนั้น ถ้าเป็นคนบ้านเราทุกคนต้องออกดูแล้วคงจะไม่มีใครที่อดนะแค่มีเก็บไว้กินแค่สองมื้อเหลือจากนั้น ต้องออกซะกาตฉะนั้นนะครับให้เราออกให้กับทุกคน นะ และเป็นเรื่องที่ดีนะการซะกาตเนี่ยมันเป็นการซักฟอกตัวเราให้บริสุทธิ์ พี่น้องออกซะกาตแล้วก็พี่น้องจะได้รับการเพิ่มพูน กลับมาจากอัลลอฮ์มันไม่ได้ขาดหายนะครับเราเรียนแค่คณิตศาสตร์ที่ว่า ถ้าเกิดว่าของ มีอยู่10เอาออกไป2เหลือ8เอาออกไป5เหลือ5เราเรียนคณิตศาสตร์แบบนี้ แต่เราไม่เรียนคณิตศาสตร์ ที่เป็น รูปของซอดากอฮ์เราไม่เคยเรียน